ครับ วันนี้เราอยู่ที่แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อน เรามา ดูชาวบ้านกรอกข้าวเอาไปขาย นี่ตักข้าวใส่รถเนาะตอนเช้า ก่อนที่จะไปดูเราก็ให้เพื่อนๆชมวิวรอบ ให้ชมวิวรอบๆก่อนเนาะก่อนจะเข้าไปดูข้างใน ให้ชมวิวรอบๆก่อน กำลังจะ ตักข้าวใส่รถเนาะตอนนี้ โอ้ น่าจะตักใส่แล้วนี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนเนาะ โอ้ เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปข้างในก่อนเนาะเพื่อน เข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้เนาะ ยืนตรงนี้มองไม่เห็นหมดทุกคนนะ โอ้ ข้างหน้ายุงมีกระสอบอะไรเยอะแยะ กระสอบปุ๋ยบ่ อ๋อ มีกระสอบปุ๋ยที่ใส่ข้าวเพื่อนทุกปีแล้วนี่ เอาเก็บไว้ตรงนี้ไว้กรอกข้าวได้อีก ไม่ได้ทิ้งเด้อใส่ปุ๋ยข้าวเสร็จแล้วก็เอากระสอบไว้แบบนี้ นี่ เอากระสอบห้อยไว้ ไว้กรอกข้าว กรอกพันธุ์ข้าวได้นี่เพื่อน ใช้งานต่อได้ วันนี้ก็มาตักข้าวใส่รถก่อน อันนี้ข้าวเต็มยังเต็มอยู่เนาะยังไม่ได้ขายเลย <laughs> โอ้มีไก่อยู่ข้างหน้ายุงอีก นี่ ไก่กำลัง กกไข่อยู่ตรงนี้ อ๋อ ไก่กกไข่ข้างหน้ายุง อ๋อ คนข้างในอยู่สองคน ข้างนอกอีกสองคนเนาะ ต้องต่อกันเพื่อน ต้องส่งต่อ ต้องส่งต่อกันออกมาเนาะ เพราะว่ารถจะจอดอยู่ข้างล่างนั่นเพื่อนนี่ คนหนึ่งส่งออกมาจากข้างในคอยรับข้างใน คนหนึ่งก็รับอีกต่อหนึ่งไปเทใส่รถเนาะ นี่ โอ้ฝุ่นเยอะเด้อนี่คนถ่ายก็โดนฝุ่นโอ้ <laughs> ข้าวจะแห้งเนาะ ก็มันมีฝุ่นนิดนึง สมัยก่อนจะเกี่ยวใช้มือเกี่ยวฝุ่นจะไม่เยอะแบบนี้อันนี้ใช้รถเกี่ยว <laughs> ฝุ่นก็เลยเยอะ สมัยก่อนนวดใช้รถนวดเนาะ เกี่ยวด้วยมือ อันนี้ใช้รถเกี่ยวข้าว เกี่ยวมาก็เกี่ยวตอนเปียกเนาะเพื่อนเอามาตาก ฝุ่นก็จะติดมาด้วย แต่ถ้าใช้คนเกี่ยวใช้เกี่ยวเหมือนสมัยก่อนเนาะเพื่อน ใช้รถนวดก็ ข้าวจะแห้งทีนี้ก็เวลาเรา ข้าวจะแห้งมาจากนาเลยเนาะ เวลาเอามานวดข้าวก็ ฝุ่นก็จะออกไปพร้อมกับเรานวดข้าวแหละเพื่อน แต่สมัยนี้ใช้รถเกี่ยวข้าวก็เลย ข้าวล้มข้าวอะไรเนาะเกี่ยวทั้งน้ำทั้งอะไรบางทีก็ อาจจะมีฝุ่นติดมาเนาะเอามาตากเสร็จก็ขนใส่ยุ้งเลย บางทีฝุ่นก็ยังอยู่เนาะไม่ได้เป่าออก เพราะว่าเกี่ยวทั้งเปียกเนาะ แต่ก็สะดวกความสะดวกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ก็คนละอย่างกัน ถ้าเกี่ยวใช้รถเกี่ยวมันก็จะดีไปอย่าง แต่ที่เร็วเนาะดีเพราะเร็ว แต่ว่าฝุ่นจะเยอะแบบนี้แหละ ตักข้าว4 คน เฮ้ยตักข้าว2 คนอยู่ข้างในแต่ข้างนอก คอยเทข้าวเนาะ คนหนึ่งคอยหยิบออกมาจากข้างในยุ้ง คนหนึ่งคอยเทข้าวใส่รถนี่ ยุ้งก็จะเป็นยุ้งแบบนี้เนาะนี่เป็นผนังเป็นสังกะสี อันนี้เป็นยุ้งทำใหม่เนาะ เป็นสังกะสี เสาไม้ เสาปูนอยู่ข้างล่าง เสาปูนอยู่ข้างล่างก็จะเป็นเสาปูนนิดนึง ประมาณเมตรหนึ่ง <laughs> แล้วก็เป็นเสาไม้ทั้งหมดเลยเนาะ ที่ใช้เสาปูนข้างล่างเพราะว่าป้องกันปลวกเพื่อนๆจะขึ้นเนาะ อันนี้ก็ เป็นเสาไม้แล้วก็เป็นผนังเป็นสังกะสีเนาะ นี่ ข้าวจะเยอะนะยุงนี้ <laughs> ต้องใช้คนหลายคน ต้องจ้างคนมาช่วยตักข้าวนี่ เทใส่รถเนาะสมัยก่อนจะกรอกใส่กระสอบเพื่อนๆ ทุกวันนี้ก็ ใช้การเทใส่รถเลย ไม่ต้องกรอกใส่กระสอบเนาะแต่ก่อนสมัยก่อนกรอกใส่กระสอบแล้วก็แบกออกใส่รถเนาะ เอาไปขายตอนสมัยก่อน จะใช้รถเอารถสองแถวสมัยก่อนนะ ที่ไปตลาดนั่นแหละ กรอกใส่กระสอบตอนเช้ารถก็ จะมาเอาข้าวไปขายเนาะ แต่ทุกวันนี้ ใช้รถแบบ ใช้รถแล้วก็เทใส่รถเลยไม่ต้องใส่กระสอบเหมือนสมัยก่อนแล้ว เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
ប៉ុណ្ណឹងប៉យដេញតាំងធំនេះ4មកក៏2នេះអីយូរយ៉ាក់អេរ៉ូនេះគឺកិនគឺពីនេះនេះទៅមកយូរ
งานจะ
ដាក់ពីក្នុងយូរទៀតទៅដាក់
មានមនុស្សទេ រួមធម្មតា
เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ เรายืนถ่าย คนขนข้าวคนตักข้าว นานไม่ได้เพื่อนเพราะว่าฝุ่นเยอะ เราก็ให้เห็นบรรยากาศรอบๆด้วยเนาะวันนี้ ทุกวันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ก่อนกรอกข้าวใส่กระสอบ ก็เอาไปขายทุกวันนี้ก็เทใส่รถแบบนี้เลยเนาะ
อีไทยไทยเฮ้ย
គេตัดยาดูสลับ เอ็มงานที่เคยคิด ก็มาตลอด
មក
ว่ามันจำเตย หลับกินเลย บ้านอับมาสลับ ขี่รถกับบ้านขี่รถแบบว่าลวกมารถกับบ้านมารถ นี่จำบีบีเส้นกับบ้าน เงินรถคุณเอเส้นเอ๋ย ลวกดอลลาร์กับบ้านเออ เออ ก็ไม่แต่วิขาดทุนพลังหมดแล้วก็ลวกปากเขา